ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คณะกรรมการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ลงพื้นที่ที่บ้านจานพัฒนานะคะ แล้วก็ไปที่บ้านกุดกอก
อืม
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาดำรงชีวิตลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ด้วยนะคะ
ครับนายอุทัยสิงห์ทองครับรักษาการพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนำคณะกรรมการประเมินและ จัดสรรหมู่บ้านคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขออกประเมินบ้านจานพัฒนาตำบล โนนนาจานนะครับที่เป็นตัวแทนอำเภอนาคูเข้าร่วมการประเมินโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนบ้านจานพัฒนาร่วมให้การต้อนรับและก็นำเยี่ยมชมครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตแบบพอเพียงลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ปลูกและมีศูนย์เรียนรู้เพื่อถ่ายทอดให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาดูงานด้วยนะครับ
นอกจากนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนนาจารได้โชว์นวัตกรรมรอกกะลามหาสนุกนะคะที่ทำมาจากกะลามะพร้าวเจาะรูร้อยเชือกเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุเพื่อแก้ไขปัญหากล้ามเนื้อไหล่ยึดติดถ้าเกิดว่าเล่นต่อเนื่องก็จะช่วยลดเบาหวานได้ด้วยนะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้สูงอายุเป็นอย่างมากโดยคณะกรรมการได้ทดลองออกกำลังกายด้วยรอกกะลามหาสนุกด้วยแม้น่าสนุกแม่คุณเจริญ
เออนะ <laughs> จากนั้นคณะกรรมการก็ได้เดินทางไปที่บ้านกุดกอกนะครับตำบลสะพังทองอำเภอเขาวงครับเพื่อประเมินหมู่บ้านซึ่งชาวบ้านกุดกอกได้นำเอาวัฒนธรรมชาวผู้ไทยนะครับมาผสมผสานกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการปลูกต้นครามเพื่อใช้ในการย้อมผ้าเป็นผ้าครามนะครับและก็นำเสนอวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวผู้ไทยด้วยนะครับ
<laughs> เนี่ยรอกกะลามหาสนุกเนี่ยนะคะนอกจากจะได้รับการออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะต้องเล่น2คนได้เพื่อนด้วย
อืม
<laughs> คนแก่ก็จะไม่เหงานะคะ
โอ้แบบต้องขยายนะไปยังจังหวัดอื่นบ้างนะ
<laughs>